สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้ชิงร้อยค่ะ ในหนังสั้นซันซิลเรื่องนี้เล่นเป็นปุ้งกีค่ะ เป็นเพื่อนสนิทกับเด่นดาว การประชันบทบาทกันครั้งนี้ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ จะว่าจะได้เล่นคู่กับอั้มพัชราภาซุปเปอร์สตาร์หญิงในเมืองไทยที่อันดับหนึ่งเลย
หนูชื่อเด็กหญิงอาริยาปฏิรูปา เล่นในบทนี้ก็คือบุ้งกีคือตุ๊กกี้ตอนเด็กนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ชอบพี่ตุ๊กกี้มากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์จึงสุราค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ มารับบทเป็นพี่อั้มตอนเด็กค่ะ ยากมากแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์นะคะอรพิมพ์เชิญขวัญศรีค่ะ ในเรื่องก็รับบทเป็นป้าโสนะคะ ช่างทำผมของคุณอั้มนะคะ คุณเด่นดาว แล้วก็คุณตุ๊กกี้รับบทเป็นพี่เอ่อหนูปุ้งกีค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็แบบดีใจมาก
สวัสดีครับ ก้องจักรพันธ์ตันทสุวรรณะนะครับ รับบทเป็นสไตลิสต์นะครับ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นนะครับ การถ่ายแฟชั่นต่างๆ ตื่นเต้นดีใจมาก พี่ตุ๊กกี้เนี่ยเคยทำงานด้วยกันมาบ้างแล้ว ก็จะคุ้นเคยกัน แต่ว่ากับพี่อั้มโอ้โห เป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ยถือว่าแบบ เป็นความรู้สึกที่ดีใจมากจริง ๆ กับงานชิ้นนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมบอมธนาเอี่ยมนิยมครับผมในเรื่องนี้นะฮะได้รับบทเป็นโทนี่นะครับเป็นแฟนของเด่นดาวตัวโทนี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าขรึมๆเป็นที่ปรึกษาของเด่นดาว ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ตุ๊กกี้แล้วก็พี่อั้มด้วยดีใจมากๆที่ได้รับโอกาสนี้ครับผม